ครับวันนี้นะครับเราก็มา ทำตำนะครับหนวดปลาหมึกนะครับเป็นหมึกสายนะครับนี่ ซื้อมานะ ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะเอาแต่เฉพาะหนวดนะครับแล้วก็ตัวเราตัดออกไว้ทำอย่างอื่นนะ เดี๋ยวเราจะจะตัดมันออกนะครับ นี่คือวิธีการตัดนะ เราตัดแบบนี้ อืม แล้วก็ผ่านี่ออก นี่ เป็นฟันมันแล้วเราออก เราจะจะชนนี้นะ เดี๋ยวเราลวกเนี่ย อืมอันนี้เป็นฟันมันเก่งๆนะเราออก โอเคนะในตำนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปดูขั้นตอนต่อไปครับ ครับนี่ก็ หมึกสายเราล้างเสร็จแล้วนะครับเราล้างด้วยน้ำเกลือนะ ให้มันหายเมือกหายคาวนะครับแล้วก็ฆ่าเชื้อด้วยนะครับ ล้างไปแล้วสองน้ำนะครับแล้วก็ตัดมาเป็นชิ้นเล็กๆนะ อืมแล้วเราก็ลวกเลยเดี๋ยว ลวกแป๊บเดียวนะครับ อืมมาใกล้ๆสะดุ้งแป๊บเดียว มันสุกสักหน่อยนึง แล้วตักใส่ตะแกรงเลย นิ่มกว่า อืมนิ่มได้ที่นะครับเดี๋ยวเราก็ตักขึ้นนะ นี่ มันเป็นสายเรานะครับ มาตำกันเดี๋ยวนะใส่น้ำปลาร้าเลย โอ้เยอะมากเลย นี่จานใหญ่เลยนี่ครับ โอเคนี่ครับ เด้งๆเลยนะ หมดแล้วมาปิดแก๊สนะ สวยๆครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะไปตำกันนะ เดี๋ยวเราไปตำกัน
ราดน้ำเย็น
อ่าเดี๋ยวเราเอาน้ำเย็น เดี๋ยวเราเอาน้ำเย็นแช่หน่อยนะให้มันแบบเด้งๆกรอบๆหน่อยนะครับเดี๋ยวลองด้วยน้ำเย็นนิดนิดนึง ไม่ต้องแช่ราดเลยครับนี่น้ำเย็นนะ ที่จริงดองน้ำแข็งก็ได้แต่ว่าน้ำแข็งไม่มีนะ เราก็เลยราดแบบนี้ก่อน โอเค ให้มันร้อนด้วย โอเค เดี๋ยวไปดูกันตำกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ต่อไปเป็นขั้นตอนตำนะครับ นี่เครื่องปรุงเราก็มีมะนาวนะครับ มีกระเทียม มีพริกสดนะ แล้วก็นู้นก็เป็นผัก เดี๋ยวไว้ใส่นะ มันมี ผักอะไรบ้างนะ เป็นผักชีไปเรื่อยนะ แล้วก็ผักชี แล้วก็มีอะไรนะเรียกขึ้นช่าย โอเค แล้วก็มีมะเขือเทศนะครับสองลูกนะ โอเคนะ มาตำเลย แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนี่ กับน้ำปลาร้านะครับ นี่ ตำเลย เรามีผู้ช่วยตำนะวันนี้นะ ใส่พริกเยอะๆ <laughs> ไม่เผ็ดๆ โอเค ทีนี้เราก็ปรุงรสนะครับ นี่ใส่ ผงชูรสนะ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ผงนัว ผงนัวนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้านะครับ ก็แล้วแต่ปริมาณนะครับ ใส่สามช้อน ใส่สี่ช้อนเลย เข้มๆนะ แล้วก็ตามด้วย น้ำตาลนะครับ ใส่ไปนิดหน่อยนึง ก็น้ำปลานะครับ นี่ เติมความเค็มความหอมไปหน่อยนึงนะครับ ก็ขาดไม่ได้เลยมะนาวเรานะ นี่ กี่ลูกได้เนี่ยสามลูก มะนาวสามลูกนะ เยอะเลยครับ มะนาวสามลูก โอเค เดี๋ยวเราก็ปรุงทีหลังนะ ถ้าขาดนะ ขาดมะนาว ทีนี้เราก็ เดี๋ยวก็เอาหมึกไปยำนะครับ หรือว่าตำก็ได้ครับ ตำนะครับ ตำหน่อยๆนึงนะครับ แล้วก็ชิมรสชาติก่อน เดี๋ยวใส่มะนาวอีกหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ปลาร้านัวๆ นี่ใส่เข้าไป นี่ต้มแล้วนะ น้ำปลาร้าต้มแล้วนะ แล้วก็เติมผงนัวเข้าไปนิดนึง ผงนัวน้ำตาล น้ำตาล <laughs> น้ำตาลนิดนึงนะครับ จะได้เป็นเปรี้ยวหวานนะ ต้องใส่มะเขือเทศนะครับ ลูกนึง ใครชอบก็ใส่สองลูกเลยนะ แล้วก็ตามด้วยผักชีนะครับ อืม ผักชีเรานะครับ มันจะมีสองแบบนะอันนี้เป็นผักชีใบเลื่อยหรือว่าผักชีลาวนะนี่ แล้วก็มีผักชีไทยนะครับอีกแบบหนึ่งนะ นี่ผักชีไทยนะครับ แล้วก็ตั้งโอนะ ซอยใส่เข้าไปนะครับ ก็ตามด้วยผักชีลาวนะครับอืม แล้วผักชีใบเลื่อย หั่นหั่นเข้าไปนะครับ โอเค แล้วก็ตั้งโอนิดนึง ก็โขลกโขลกนะครับโขลกเข้ากันนะ อืม กลิ่นหอมมาเลยก็ใส่พระเอกเรานี่ปลาหมึกนะ หมึกสายเนี่ยใส่เข้าไป เราใส่พอประมาณก่อนนะแล้วค่อยเติมทีหลังเอา โขลกโขลกโขลก อืมเทใส่จานเลยคว่ำเลย อืม ปุ๊บ มืดไปหน่อยนะ อืม สีสันน่ากินมากเลย หนุ่มๆน้ำปลาร้านะครับนี่ คว่ำไปเลย ปั๊บ นี่ครับ ราดไปเลยครับอืม สีสันได้เลย เดี๋ยวมาชมขั้นตอนการชิมนะครับเดี๋ยวไปจัดจัดจานก่อนนะ ครับโอเคนะครับก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับรสชาติจะเป็นยังไงไม่รู้นะแต่หน้าตานี่สวยงามมากเลย นะครับ สีสันแบบ น่ากินมากเลย กลิ่นนี่หอมเลยนะ เดี๋ยวเรามาลองดูรสชาติกันนะครับ ว่ามันจะแซ่บขนาดไหนนะ หมึกสายนะครับ ชิมดูครับ เปรี้ยวหวาน แบบแต่เปรี้ยวนำเลย แล้วก็มีน้ำปลาร้าขึ้นนะน้ำปลาร้ามาด้วย เนี่ย คำใหญ่ๆเลยนะนี่ คำใหญ่ๆเลยครับ สุดยอดเลยท่านผู้ชม นี่มะเขือเทศหน่อยนะ นัวนัวนัวเลยนี่ กินด้วยกันครับท่านผู้ชมนะ อืม สุดยอดเลย เดี๋ยวขออีกชิ้นนึงจะปิดคลิปแล้วนะครับ อืมเดี๋ยวหาชิ้นใหญ่ๆหน่อย นี่สองชิ้นเลยนะ กวบเลย เมนูทานเล่นนะครับนี่ นี่ ชิ้นโตๆเลยครับ อือหือ อือหือ โอเคครับเดี๋ยวแบ่งไว้ให้ตากล้องบ้างนะครับ เมนูง่ายๆครับทำกินเองนะครับนี่ หนวดหมึกสายตำปลาร้านะ ก็จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ